ก็ต้องสะ
สะ
วัด
ดี นะครับคนดูวันนี้เราจะเล่นแมปผีกับคนดูครับซึ่งเรามากับคนดูทั้งหมด3คนครับซึ่งอีกคนนึงไป introvert ทำไปตรงนั้นไว้นั่นอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณก๊อฟ
ออกมาออกมาเอ้ยหันมาหันมาหันมาหน่อยเออ <laughs> โอเคเอาว่าเดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าคนดูไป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 ดีกว่าไปดีกว่า
ไป ไป
มา
Warning this game has jump scare ระวังด้วยนะครับว่าเกมนี้เขามี jump scare ด้วยนะครับ
แน่นอนว่าเดี๋ยวถ้ามี jump scare ผมจะขึ้นเตือนไว้ให้นะ เพราะนั้น
ตอนตี 2ตอนทุกคืนมันจะมีโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แล้วก็บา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 กูไม่อ่านแม่งนึกรำคาญ
<laughs>
เพื่อน ต้องการไขความสงสัยในโรงเรียน
โรงเรียน โรงเรียน
โอเค
โรงเรียนอ่ะโรงเรียน
โอ้ย where I am
ผมเดี๋ยว
<laughs> พี่โตแคมินิก้าแล้ว
ไปไหนอะไปไหนต่ออะ
ผมจะไปรู้ได้ไหมเนี่ย คลาส E ไม่ได้
ฉันต้องไปหาห้องผู้จัดการ
เฮ้ยเข้าไม่
หาห้องผู้จัดการ
คลาส C อุ้ย
เปิดเปิดหนีกันไป
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเสียงไงเสียงไง
อะไรอ่ะ โอเคเราไปหาผู้จัดการก่อนนะอันนี้คะดีเฮีย
เฮ้ย พี่ผมเจอน้องจ้ะ
กูสปีด ผมต้องการเติม Roblox ว่ะเฮ้ย
อย่า
ผมเจอน้องจ้ะ
หนังสือตรงไหนอ่ะ
ดี
ขออ่านหน่อย
ไม่น่าใช่
ตรงนู้นอ่ะ
ขออ่านหน่อยขออ่านหน่อย เขารู้
เขารู้ฉัน
ฉัน ไม่ได้พูดเรื่องนี้เหี้ยไม่โตไปไงไอ้สัตว์
เฮ้ยใจเย็น
เขา
มา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
รู้ เขารู้ที่ตั้งเขารู้
เขารู้ โอเคถ้ามาเดินกูไม่ต้องอ่านแล้วกูหาห้องผู้จัดการดีกว่า
ฉันคือ เขารู้
ช่างมันไม่ต้องอ่าน
เออ
ห้องผู้จัดการ
ทำไมไอคามคืออะไรอ่ะ
เข้ามาแล้วน้อง
ห้องผู้จัดการมึง
อ๋อแป๊บผมกำลังเดินไปอยู่พี่ผมอ่านโน้ตอยู่ผมกำลังไล่จุดโน้ตอยู่
เมื่อกี้อะไรอ่ะเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวได้นะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยพี่โตน่ากลัวมากเลยอะ
แน่นอน
พี่โตเขาบอกว่าพี่โตเขาไปแต่งชุดมาใหม่เขาหล่อมากนี่ไงห้องผู้จัดการ
เมื่ อกี้ผ่านหน้าไหมเมื่อกี้เห็นไหม
จริง
ใช่ใช่ หากุญแจ
ประตูมันล็อกอะทำไงดีอะ
ประตูมันล็อกเหรอ
มันล็อกอะ
กุญแจ
มันอาจจะมีกุญแจ
นั่นเลยกูหากุญแจ
ที่หนึ่งในโรงเรียนนี้นะ
กุญแจ
มันเปิ
เราต้องมีกุญแจ
ดกูได้ปะเนี่ย
เปิดตู้ได้แต่แอบไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
เปิดได้ตรงไหนอะไม่เห็นเปิดได้เลย
เออเราไปที่ห้องออกกำลังกายก่อนนะ มันอาจจะมีที่วางอยู่ก็ได้ เออล็อกประตู
ผมว่า อันนี้
โรงจิมเปิด
ประตูโรงยิมเปิดไม่ได้
เออพี่โก้
แป๊บนะ
เปิดไม่ได้
หากุญแจเหรอ
มันอาจจะแอบอยู่ข้างบนก็ได้
ยังแอบยังไงวะนะ
ปล่อยไม่รู้เฮ้ยผมควรซื้อตุ๊กตาหมีไหม
ซื้อทำไมนะ
สวน
ซื้อมา
เอ้ยอยู่สวน
ซื้อมาเป็นแรงบันดาลใจครับ
เออมาได้ใจ
เฮ้ย ไฟฉายไฟฉายซื้อไฟฉายซื้อไฟฉาย
เอาจริงดิ
โอ้โห
อืม
เฮ้ยเนี่ยพี่โตเขาเจอแล้วเขาเจอกุญแจอะ
อุ้ยเขาเจอไวจังอ่ะ
ไปไปไป
ไม่ใส่แปลกๆอ่ะ
เออผมก็ว่างั้นอ่ะ
ผมเสียงไปกนึง
เซมันเหมือนกับคนทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยพี่โตเดินกลับโอเค ไปไปไป
เข้าไปคนแรกโดน jump scare แน่
Wow, I'm so scared.
เนี่ยนะไม่เป็นไรหรอกถ้ามี jump scare ผมขึ้นเตือนคนดูไว้แน่
มีมีกุญแจบีอยู่
อุ้ยอันนี้
เออ
โอเคพี่โตเก็บ
ผมแอบในมุมก่อนผมไม่เอา
คลาสบี
ไปแอบทำไมในมุมว่านั่นน่ะ
ผมไป หาห้อง class B เราจำได้เราเดินมาเราจะเห็นห้อง class B อยู่
ห้องคลาสบีเหรอ
คัด ไอ้ตรงแรกอ่ะ
ตรงตรงเลยอ่ะ
อืม
พี่โตเป็นฮีโร่อะไรนะเพราะพี่โตมีกล้ามเนื้อโคตรเยอะอะโคตรแข็งแรงอ่ะ
เขามีแต่กล้ามเนื้อไอ้เนาะ
นี่ class C นี่ class C ตรงนู้นน่าจะ class
คลาสบี
ข้างหน้าคัดบี
B
เฮ้ยเดี๋ยวทางนี้เปล่า
A B D
ไม่น่าใช่
E F G
ว่าแต่ฟ้า อะไรอะไร
ตกใจตกใจหน้าน้องอ่ะตกใจหน้าน้อง
เฮ้ย
ห้องนู้นเปล่าห้องนู้นเปล่าลองดูดิคลาสอะไรอะคลาสดี
Maybe
กลัวตรงไหนอะหน้าผมแบบว่าเป็นวัยรุ่นหัวเล็กเฉย
E ไวเกย์ครับ
ว่าแต่เหี้ย อุ้ยเสียง
ๆตัวเดียว
ไม่เสียงมันยิ่ง
ทางไหนอะ
ลองไปลองห้อง ลองยิมดู
ไม่ตามหนูผมมาตามผมมาผมอาจจะเจอแล้วก็ได้
เฮ้ยพี่โตนี่ไงพี่โตตามมาพี่โตเนี่ยคลาสบีพี่โต
นะโอ้โหอยู่นั่นเอง
Where is it อ๋อนั่นไงนั่นไง เปิดประตู
โอ้ยเข้าไปพี่ผมไม่กล้าพี่
มาผมเข้าเอง
เย้
อะไร
There has to be a gym key
ว่าแต่ 1บวก 4
here somewhere.
อ๋อหากุญแจของ
รอก่อนนะขออนุญาตเติมตังค์แป๊บ
อ้าวเจอเหรอ
ไม่เคยหยิบกุญแจวะ
มีใครเจอ key ยัง
ไม่อยู่
ต้องพูดว่าคีย์ครับเพราะว่าเป็นเอกลักษณ์ของพวกช่องเรา
<laughs> ชนทางเลย
เจอ key ยัง
อุ้ยไอ้ที่เซิร์ฟ
เฮ้ย
อะไร
ขับคล่อง
อะไรอะ
อืม
วัยรุ่นสำรวจ
วัยรุ่นบอกฟุต
ไม่บอกฟูดว่าเดียว
เฮ้ยนี่ไงอ่านโน้ตมาอ่านโน้ต
อ่านเลยอ่านเลย
ที่นี่
There is not school นี่ไม่ใช่ school นี่ไม่ใช่โรงเรียนเฮ้ย
อี
เอาดี
ไม่เสียงอะไรวะ
Teddy bear
เฮ้ย
Teddy bear Teddy bear
ตกใจนะตกใจ พี่โตอ่ะ
Teddy bear
เจอกุญแจยิมยังเนี่ย
เปิดประตูเปิดประตู
เครื่องกุญแจ
เฮ้ยเปิดดิเฮ้ยโน้ตมาจากไหนอ่ะอ๋อเอ้าพี่โตเอาไปสิ
เปิดประตูดิยี่กูกลัว
เดี๋ยวผมไปเองเดี๋ยวไปเอง
สีดำอย่างงี้
เอ้าไปไหนแล้ว
พี่โตบอกพี่โต
นี่พี่ก๊อฟอยู่ไหนก๊อฟเนี่ยเปิดแล้วพี่
หากุญแจไง
พี่โตตัว
หากุญแจ
พี่ไปดิเปิดแล้ว
สีดำพี่โตตัวสีดำ
พี่ประตูเปิดแล้วผมมีกุญแจ
อ่ะเปิดได้เหรอเปิดได้เหรอ
พี่
คุณก๊อฟไหนอะคุณก๊อฟแป๊บนึงแป๊บนึงขออยากซื้อรองเท้ากับไอ้ชายก่อน
ไปซื้อทำไม
ซื้อว่าผมต้องการของ
เฮ้ยอย่าซื้ออย่าซื้อเราไปอย่างนั้นอย่างนี้เลย
โอ้เฮียกูไม่ทันแล้ว ผมมีไฟฉายในตัว
อุ้ย มีไฟฉาย
เฮ้ยไฟฉายใครมีไฟฉายนำทางเลย
ไปไปอุ้ยมืดโอเค
โอ้ย
เอ้ยเอ้ยทำไมมันขึ้นมืดๆวะ You are in the
Here all the monster
อุ้ยตก <laughs> ตกใจนะ
can I attack you
monster กินคุณไม่ได้เฮ้ยเราไม่ออกจากตรงนี้ดีกว่าเรายืนอยู่ในเนี้ย
เออเฮ้ยอะไรอ่ะ
Run away from school หรือ explode run away
ผมว่าผมเลือกกันดีกว่า
คุณหนี คุณหนีจากโรงเรียน
ผมว่าวิ่งหนีดีกว่า
คุณก๊อฟคุณก๊อฟขอถามหน่อยสิ
ฮะ ว่า
คือโรงเรียนนั้นมันเป็นโรงเรียนมันไม่ใช่โรงเรียนเว้ย
มันคืออะไร
มันคือเกย์
เอ้ย
มาเทล
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยของกดไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้ย
อะไรอะไรอะไร
กูอยาก
อะไร
นอนเลยผี
ไม่คนมีไฟฉายต้องนำเว้ย
เออไฟฉายนำดี
โอ้ยเราเจออะไรวะเนี่ยทำไมเราไปไม่ได้อะ
ตันตัน
ไม่ใช่หรอ
พี่ทางไปตันปะ
อะไรนะ
ตัดตรงไหนมันมีห้องอยู่อะ Find the exit door
อะไรอะ
คือ
เฮ้ยมีรองเท้าวิ่งด้วย
ตะกี้ไม่เจอผีตะกี้
เฮ้ย เฮ้ย
มี
นี่ไง
Oh
monster
เจอแล้ว
no the door is locked
ล็อก หากุญแจกุญแจ
ถีบ
ล็อกเก็ตไอ้เหี้ยล็อกเก็ตไอ้เหี้ย
ถีบไปได้ถีบไปได้ไหมเนี่ย
Find the key and open the door จำได้เลยมันกุญแจ
ถีบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตรงนี้ เสียงอะไร
อุ้ยแม่ง
อย่าร้องแบบวันนั้นได้ไหมอะร้องมันโคตรน่าเกลียดอะ
ตกใจ
ไหนอะกุญแจได้แล้ว
อะไรอะไร
อะไร
อะไร
เฮ้ย
ปัญหาทำให้ฉันเติบโต
เดี๋ยว
เปิดเลยเปิดเลย
ได้ไหมได้ไหม
เปิดเปิดวิ่งวิ่งมีไฟฉายด้วย
ไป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 
เฮ้ยเอา
Need to find key for open the door.
ดอยนักหนาวไม่เข้าใจ
Light green to open the door.
อะไรอ่ะ
Open the locker and find the key.
มาเปิด
ไม่มีคีย์
เฮ้ยเจอกุญแจ
โอเคโอเค
เอาไว้จัง
It's so safe. I don't know where's the monster.
เปิดก่อนคนมีของ
อืม
อุ้ย
เข้าไป
โถ่เว้ย ไปไปไป ไปไปไปมันตีมันตี
พี่โตอยู่นะสิพี่โตอันนี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย
Solve the puzzle ซอฟไปซ้อมมันซ้อมมัน
ผักบล็อก
อ๋อ
ออฟออฟ
โอเค
เอ้ยอ้าว
อะไรวะ
เข้า cutscene
สี เออคนมีไฟฉาย is good
Very good very good
ว้าว
ว้าวกุญแจ
แตก
นี่แต่คีย์ ว้าว
ประตู
Open this
มันไม่ยากขนาดนั้นหรอก
เราต้องเปิด
มี
มันไม่
มัน
อะไรเปิด
ง่ายหรอกแต่คือว่ามันไม่ง่ายหรอก
โอเค
ผมกลัวครับพี่พี่พี่มาเปิดดิพี่ผมอยู่หน้าแล้วพี่เปิดเลยพี่
ใจเย็นพี่ อะไรอะกู ending
Good ending เย้
อ้าวจบเปิดเนี่ย
จบแล้ว
เอ้า มันจบไวยังไง
เห็นไหมรอบนี้เราอีกข้อหนึ่งนะตะกี้เราบอกว่าเราหนีจากโรงเรียนคือเรารอบนี้เราเอาแบบยังไงดีอะไม่ใช่หนีจากโรงเรียนอะไอตัวข้างล่างอะ
ข้างข้างข้าง
ระเบิดโรงเรียน
เหรอ
เฮ้ยพี่ก๊อฟเราต้องระเบิดโรงเรียนนี้นะ
ใช่เหรอ
มันแปลว่าระเบิดมั้งไม่แน่ใจโอ้ย
โอเค
มาเลย
นี่ครับเด็กอุ้ย
เจฉันจะฉันเติบโต แม่งมึงไทยไอสัตว์ มึงไทยนี่กู
ปัน
ไอ
เติบโต จนจำเวอร์ชันเดิมไม่ได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันแค่10 วันนะ
จะไป
เฮ้ยพี่ไปไปไป
อะ
ไปไปไปดิไปดิ
พี่ ผมมากับพี่โตพี่โตไปพี่โต
ไปทีละทางเลยครั้งนี้
ไป
เฮ้ย ไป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 อยู่ทำไมเฮ้ย
พี่มันตายแล้ว
มันตามผมมันตามผมช่วยด้วย
ผมอยู่ใน safe zone
โอเค
เพราะฉะนั้นเราไม่ควรสำรวจโรงเรียนจะเจออย่างนี้นะ
บอกแล้วอย่าดื้อขอร้อง
ไฟไฟอะขี้เหี้ย
อุ้ย มันตามน้องไปแล้วมันตามน้องไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ใน safe
ช่วยด้วยผีติดผีมันติดทำไงอะโอเค
ไหน
อีสปาไปแล้ว
ผีติดเหรอ
มา
You are in
มารีบมารีบมารีบมา
เรียกว่าตายยังอะ
ไป
ดำเมี่ยมเลย
มันก็เหมือนกันมันก็เหมือนอันที่เราเลือกหาอันแรกป่าวะ
ให้กุญแจ
ไม่เหมือน
เออ อ้าย
อ้าว
ควาย
อ้าว
ผีมันอยู่ข้างหน้าเราอ่ะ
ราชาสำหรับเด็ก
Oh no the monster is here monster อาจจะตรงนี้ได้
ไปกูได้
แล้วทำไมรู้ว่าพวกเราอยู่แล้วคุณจะรู้ไหมว่าพวกฉันคิดอะไรอยู่อ่ะแล้วแต่
โดน
สวยอะสิ
ขอตัดออกได้ไหมเอ้า
อ้าว bad ending
อ้าวบล็อกมันด้วยเหรอเอ้ยได้ตาเฉย
โอ้ย
อ้าว
Just to a robot remains and what happened to them. Good chapter 2.
School chapter 2
มันเคยมันเบี้ยวอะ
มีบอกหัวใจด้วยข้างล่าง
หัวใจ
สำเนียง
ผมอยู่ในใจเขาเสมอ
สำเนียงมันคือนะ
ไปไป
อยู่ดีเราเจอ
ตอนนี้
บางคนไล่เรา
โรงเรียนไม่เอาได้ไหมไม่อยากหาโรงเรียนอ่ะ
ใช่เหรอ
แล้วเราจะมาโรงเรียนอีกทำไมเนี่ยทั้งที่เรารู้ว่ามีอะไรอยู่ในโรงเรียนอ่ะ
อืม เราจะไปตัด
ตอนนี้ตีห้าตอนนี้ตีห้าโรงเรียน
เราจะไปตัดสู้กับเขาอะนะ
ร้องธงชาติไทยตอน8 โมงเช้าเราต้องออกไปให้เร็วว่าเหี้ย
อะไรอะไร
เอ้ยอะไรอย่าอย่าอย่าหยาบเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวโรงเรียนใช่ไหม
นี่ใช่อะ
ลาลาบินลาลาบินพี่โตไม่นำอ่ะพี่โต
โอ
Here is it.
้
Here we found
พี่โตพี่โตเขาไม่ใส่ skin ดำมาแล้วอ่ะ
ดีอะมองไม่เห็น
a key to get inside. ไอ้เหี้ยหากุญแจพ่อมึงอ่ะกูอยู่ในป่า
หากุญแจ หากุญแจโอ้
กาลูนายายา
เฮ้ยกุญแจกุญแจเจอกุญแจแล้ว
มันเดี๋ยวมัน
เดี๋ยวคุณเก
ถ้า
คุณเก
จะไว้ง่ายๆขนาดนี้นะ
รอรอรอ หรือว่าไปกัน
เปิดไปดิผมไม่
เข้าไป
ได้ คุณก๊อฟนำนะเพราะคุณก๊อฟเป็นผู้ใหญ่
ไม่ใช่นะ
อะไรนะอะไรนะ
คุณก๊อฟผู้ใหญ่
เฮ้ยตู้แดง
พูด
อะไรวะนั่นอะ
อากูเอ้ย
อ๋อ อากู
ปีศาจยักษ์
สายาคามุตุกะสายากา
อุ้ย
เมื่อกี้เจอ robot ยักษ์
ปี สายา
robot
กา
เอาจริงดิ
ปีศาจ
ปูที่เสาแล้วค่ะ เออเราไปทางนี้โอเคไหมเราเจอห้องคัสอีด้วย
ไอ้แยกกันเลย
โอเค
เข้าได้ปะ
เข้าได้เอ้าไปได้
ไปได้ด้วย
อู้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 
อู้
อู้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 
ไม่มีอะไร
อะไรอ่ะ dinner head ห้องดินเนอร์
ดินเนอร์คือข้าว อืมคือโรงอาหารแหละ
เออประมาณนี้แหละ
โรงเรียนมีกินข้าวตอนกลางคืนด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่ตอนเช้าไง
ผมกินมาม่าตอนตี 5ครับ ก็ตอนตี
ค่ะ
พี่โตนำเลยพี่โตไม่กลัวผีพี่โตมีหมัด
เฮ้ย
I think it's here.
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
It's close close.
ผัก
เฮ้ยนี่ไงเบด bathroom ห้องน้ำ
อ๋อตู้
เมื่อช่วยผมผักก่อน
teddy bear teddy bear อยู่อะไรในห้องน้ำวะ
พอมะ ยังไม่พออีกเหรอ
พี่ไปทางไหนต่ออะ
โอเค
No, I think we need to find a hammer in bathroom.
เอา
เอาเมื่อกี้ bathroom อยู่ตรงนู้นไง
ยังไงเจอค้อนมึงเอามาเลยสัตว์
เฮ้ย
มีใครอยากโดนค้อนทุบหัวไหมครับผมจะทำให้
รู้ทำไมพวกเมื่อกี้ยังไม่เจอค้อนเลยอ่ะ
มันน่ากลัวอย่างนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะมันมีกุญแจด้วยนี่เราต้องไปหากุญแจอีกแล้วเหรอ
ใช้คอนทุบไม่ได้เหรอนั่นไงว่า
เว้ย Oh, we need to find key to Let's check and look at class E.
โอเค
ผมเพิ่งเข้าห้องคลาส E ไปเพิ่งเข้าห้องคลาส E เนี่ยได้ไงได้ไงเจอแล้ว
ช่วยดันช่วยกันดันช่วยกันดันไปเร็วขึ้นช่วยกันดัน
เจอแล้วเจอแล้ว
อืม
คลาส E
ลาลาบินลาลาบิน
ดินลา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 
ตอนแรกมันก็ไม่มีไม่ใช่เหรอ
เอ้ยพี่โต
มี
มีเหรอ
มีผมหยิบมาแล้วเนี่ย
อ๋อ อย่าบังครับขอร้อง
โอเคเราไปประตูกว้าง เสียบ Now we go to the basement.
เอ้ยรอด้วยดิผมอยากเป็นคนสุดท้าย
โอเค
ตอนนี้เรากำลังลงชั้นใต้ดินนะคะฟู
อุ้ย
เขาจะมีฝั่งให้เลือกอีกไหม
Look at the door been locked up.
เอ้ยใครก็ได้นำหน้าหน่อย
ชิบหาย We need to find
กลัวเจอ หุ่นยนต์ยักษ์ออกมา
เราต้องหาชิบหายเขาวงกต
อือหือ
ไม่ไงประตู เขียวเขียว
เขียวอีเนี่ย
เออ เดี๋ยว
อันนี้เป็นห้อง safe zone นี่หว่า
เบื่อ
เฮ้ยจริงเหรอโอ้ขออยู่ใน safe zone ดีกว่า
อย่า
อะไรอนุญาต
เป็นภาระเพื่อน เป็นภาระ
เฮ้ยเสียงอะไร
พี่
เสียงในมันเสียงเกย์ไง
พี่โตเราควรทำไงดีพี่โต
ไม่รู้สิพวกเราทำอะไรดีคุณก๊อฟบอกเอาไปคู่เลย
ไปเป็นคู่เลยไหม พี่โตไปด้วยกันไหม
อุ้ย โอ้ย
อะไร
คุณก๊อฟตาย
ผมตายเหลือสองชีวิต
ไม่มีต้องฝากชีวิตพี่โตเราทำไงดีพี่โต พี่โตอย่าเพิ่งออกดี
อะไรอะผม
เฮ้ย
เอ้ย
อยู่ใน safe zone น้ำผีมันเข้ามาฆ่าได้ไงอะโอ้
เฮ้ย
ตุ๊กตาหมี Really, my friend, I love you.
อันนี้ ยากอะโอ้โห
ก๊อฟตามผมมาผมมีทางอยู่
โอเค อันนี้น่าจะยากแล้วอะ
ทางนี้คือ มันยากมันมีผีเออเธอ
มีต้อง กลัวอะไรอะพี่โตอย่าเพิ่งออกดิรอมันไปก่อน เบะเบะเบะเข้าไม่ได้ไว้ไว้ไว้อู้อู้อู้
ไม่
เข้า safe zone ก่อนดีกว่า
รออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ
นี้
ไม่มีด้วย
ตามมาตามมา
วันนี้ผมไม่ได้ไปไหนละ
ทางนี้โอ้
โดนหลักเดินหลักหน้าห้องอ่ะ
รอหน่อยรอให้หน่อย เอาตรงกลาง
เอ้ ยอื้อ
1337ควย
ไม่ใช่เหรอ
กันพี่โตห้ามออกกันพี่โตห้ามออก
ไม่ใช่ 1337เป็นโค้ดในตำนานของ Roblox เลยเนี่ย1337
อุ้ยเข้าทันไหมเข้าทันไหมเข้าทันไหมเออ
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
อะไรวะเนี่ย
เอ้ย
พี่ไปยังวะไปแล้วไปแล้ว
โอเค ก็แย่แล้วก็แย่แล้วก็แย่แล้ว
4791 เราพิมพ์เอ้ยเข้า safe zone เราพิมพ์ในช่องแชทก่อนดีกว่า
ช่วยรอกันหน่อยดีช่วยรอกันหน่อยดี
4791ครับ4791
เฮ้ยโอเค4791ไปมันมามันมามันมาตรงนั้นมันมาตรงนั้น
เอ๊ะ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 มาดิมาดิมาดิ
กลับ อ่ะเอาผีงงเอาผีงงผีงง
เอออะไรเอออะไรมาดิมาดิเอออะไรมาดิ
4791โอเค
วายเข้าไม่ได้อุ้ย
สวยอุ้ย
โอ้
ผมเป็นคนแบกเลยเนี่ย
คนแบกคอนเสิร์ต
โอเค
We are at make the plank here เราต้องการขวาแล้วเนี่ย
เอ้ย พี่โต
ทางตาโหนไม่ชอบเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคโอเคโอเค
เนาะ
แล้วเซ็นได้ขวาน
Keep moving forward เราเดินไปเรื่อย
ระวังระวัง ระวังข้างหน้ามีไอ้พวกปันห้าน่ะ
ๆ มูจำแคจำสแกร์ไม่เห็นน่ากลัวเหมือนเดิมอีกเลย
ผมมาโดนเต็มๆเลย <laughs> โดน
คุณก๊อฟคุณก๊อฟ
ฮะ
เราควรทำ
ก๊อฟ
intro คลิปไหม
คือ
We need to finish the parkour to move forward ไอ้เชี่ย
โอ้ ยาก
กูเกลียดอัพบี้
โอ้โห
อ้าวกูเกลียด
โอ้โห
มัน ตาย
โอ้โห
เฮ้ย ทำไมตอนขามันไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
โอ้ 90
โอ้มีเวลาจำกัดด้วย
90วิ
โตพี่โต
พี่จอย
ไปไปไปก่อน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 เลย
90 วิไอ้เจ้ย90วิ
ไปเลยไปเลย
โอ้ย
อูกะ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 อูอูอู
ตาย
ตายตายตาย
เหมือนเขาสร้าง obby ใน obby creator เลยอะ
เออต้องรีบไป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 
รีบไป
อยู่ดีเราเจอ obby troll อย่าบอกนะน้ำมันจะขึ้นสูงขึ้นอ่ะ
นี่
ผมว่าใช่ปะ
ไม่จริง
ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ ผมผ่านแล้ว easy easy
Obby ง่ายอยู่โอเค obby ง่ายอยู่ดีดี
ตาย easy easy
ผมเป็นโรคเอ๋อครับ
ตายผมต้องเริ่มใหม่
อุ้ย พี่เร็วๆหน่อยดิพี่โตอยากเกลียดดิ
คีบ
เดี๋ยวฉันต้องเริ่มใหม่เลย
ได้ที่สอง
คีบผมใจเย็นคีบผม
คุณกอ
อ้าวผมพี่ได้เนี่ย
คุณกอฟังผม
ขอโทษขอโทษ
โอ้
ก็
โหไม่ดีเลยอ่ะโอ้
ขอโทษขอโทษ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันนี้พี่โตไปดิโอ้พี่โตอย่าเกลียดดิ
อีกนานไหมก็จะถึงอีกนานไหมเนี่ย
โตชอบเกลียนอ่ะดูพี่โตดิโอ้
สี่สาม
โอ้
สอง
เหลือ2 วิ
ร้อยเก็บจบ
เป็นไง
เอ้ย
เอา เรียบร้อยตาย
อีกคนนึงอ่ะ
เอา
เดี๋ยว
หาให้
ไฟหรอบอสไฟหรอ
อ้าว
อีมาแต่มาปลาซื้อตี
ไหว พี่โตอ่ะไอพี่โตนิสัยไม่ดีอ่ะ
พี่โต
พี่โตนี่สุดที่ดีวัน
แล้วคุณก็ นิสัยไม่ดีด้วยคุณก็ผลักผมตกน้ำ
ผมขอโทษได้ไหมอ่ะ
เอาตังมาครับ 50 บาท
ผมจะผลักพี่ก๊อฟตกน้ำอยู่
หยอกหยอกหยอก
ผมจะผลักพี่ก๊อฟตก
ผมพี่ได้เนี่ย
คุณผิดนะคนผลักผมลงน้ำอ่ะ
ผิด
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
ได้ผมบอกแล้วแต่ค่าจ้าง
อยู่ใน
อุ้ย
เจอเกมที่แปลก
ให้เอาไป
อุ้ย
เออ เกมต่อสู้แบบสมจริง
ต้องสู้กับมันอีกโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ บี้เมื่อกี้ก็ว่ายากจะตายอยู่แล้ว
เดือน500 sleep เหรอนอนเหรอ
เสียงอะไรวะน่ะ ตีตีตี ตีก่อนจังหวะนี้เอ้ยอะไรอ่ะ
ต้องรอมันนอนก่อน
แอด บอสไฟที
ต้องรอมันนอนต้องรอมันนอน
เฮ้ยมันตื่นแล้วมันตื่นแล้วผีกอบบังตา
มันฉี่แล้วมันฉี่แล้วมันฉี่ใครมันฉี่ใครไหนเด้
เอามันมีกำแพงมันมีกำแพง นอนดิ
โอเค
ผมไม่มีอะไรทำอ่ะพี่โตพี่ก๊อปปี้
ไม่เลยตื่นตื่นตื่น
โอเคเยอะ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 
ไปก่อน ระวังหินบนพื้นด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เออ เราอย่าเดินใกล้กัน
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลื้อนเลยเลื้อนเลย กระทืบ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 
จะตายจะตายจะตายแล้ว
อะไรมันจะทำอะไร
อุ้ย
วิกเกอร์ย่ำกระหม่อมเหรอ
นอนไปไปบี
มันหลอกให้เราเดินไปไกลนี่หว่า ตื่นแล้วตื่นแล้วเอ้ย
บายบาย
โอเค
ลาลาบินลาลาบิน
โอเค
นอนดิ
นอนนอน ตีตี
ต่อยต่อยต่อยตาย
เอ้ย โอเค
สวย
เรียบร้อย
ระเบิด ข้างในเป็นโกโก้ครันช์
To be continue อ้าว
To be continue เย้
โอ้โห
จบชั้นสองแล้ว
จบเออ
โอเค คุณก๊อฟ
โอเคมา
พี่โตอย่าเกรียน
ก็ต้องขอบคุณคนดูที่ดูกันด้วยครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยคนดูวันนี้เราก็ไปคนดูบ๊ายบาย